แหมไอเสมมึงเอาสบายเลยค่ะ มึงให้กูถ่ายก็ได้แหมมึงไม่ยกเลย
ไอ้เมื่อกี้มึงบอกให้กูพูดวิปัสสนาเปล่าไอ้บิ๊ก
ไอชิบหาย
กูพูดผิดหรือเปล่าวะไหนวะ
นะ
ยังจะห่วงผิดอีก
ไปรองเท้าเดี๋ยวค่อยไป สุดยอดลูกน้องกู
อ่า ใช่
ฮะ แม่งถ่ายวิดีโออ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับแต่กูยก
ใช่ คนดีจัด
ดีจัด
ไหนล่ะวันนั้นจะบอกให้หลวงพ่อมาเปิดโบสถ์เก่า ให้ดูสักหน่อย
อ่ะเดี๋ยวหลวงพ่อบอกให้หลวงพ่อเปิดเดี๋ยว
เปิดเดี๋ยวกลัวพระหายอีกสมบัติ
อ่ะเดี๋ยววางก่อน
นี่คือหน้าโบสถ์นะครับ
อ่ะวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวไปเอาอีกคู่
อ่า แล้วอีกคู่หนึ่ง
ไป
โอ้ยอาจารย์บิ๊กเขาเขียนอักขระสวยมากเลย
ใช่
ตรงไหนวางไว้นั่นคู่หนึ่ง
เขียน เขียนเต็มเลย
วางไว้เลยวางไว้
นึกว่านักแกะสลัก
เออ
หลบไปลูกเดี๋ยวป้าไปเอาเทียนก่อน
มึงมึงเอาอะไรอีกหรือเปล่า
เอาเทียนหลวงพ่อ หลวงพ่อล็อกแล้วเหรอ
ลองอะไรนี่
รีบรีบล็อกจ้ะ
ฟ้าวเหลือเกิน
ไม่ไม่เผื่อมีคนใครหลงมาไงว่ากระเป๋าอยู่ด้วยไง
เอามาอยู่นี่นี่หว่า
มึงจะถ่ายครบสี่ต้นเลยเหรอ ครบสี่ต้นอีกสิบนาทีอะ ยกเสร็จ
ใช่เหรอต้องยกสีต้นเลยเหรอ
ใช่
สี่ต้นดิ
กระเสียงเอาต้นสีเหลืองน้อยมาพอแล้ว